สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy Tutorial ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากในเพลงยุคนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อปเพลงร็อกเพลงฮิปฮอปหรือว่าเป็น อี ดี เอ็ม เองก็ตามก็ใช้มันคือ HIHAT ครับผม ผมจะให้ทุกคนรู้จักกับความสำคัญของ HIHAT แล้วก็วิธีการเขียนต่างๆ เทคนิคที่ผมรู้นะครับ เพราะนี่คือศาสตร์ของการเขียน HIHAT ครับ อ่ะคราวนี้ผมจะให้ดูอันนี้เป็น beat trap นะครับที่ผมสร้างขึ้นมาเป็นอย่างนี้ เป็น beat ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะ แล้วก็ผมจะลองเขียน hi-hat ดูก็อันดับแรกนะฮะ ผมจะเขียนเป็น two step นะครับผม two step ก็คือใส่ไปปกติเลย นี่ คราวนี้มาดูตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้เขียนว่า control นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีตรงนี้เนี่ย มันอาจจะซ่อนอยู่ข้างล่างนะ เนี่ยคุณสามารถดึงมาได้ นี่แบบนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วคุณเปลี่ยนตรงนี้เป็น velocity นี่นะฮะ อันนี้ก็คือความดังความเบาของมันนะครับ เอ่อ พูดง่ายๆมันคือน้ำหนัก น้ำหนักของ hi-hat นะ เวลาที่เราเล่น hi-hat hi-hat จริงอะ่ะ เราจะมีส่วนที่เราตีแรงกับตีเบา อันนี้ก็คือการจำลองของเขานะครับ อันนี้คือตีแรง อันนี้คือตีเบา อันนี้คือตีแรง นี่คือตีเบา อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย การที่แรงสลับกับเบา มันจะมีน้ำหนักมากขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคนะครับผม ให้แรงสลับกับเบา คราวนี้เนี่ยผมจะลองแบบนี้ อ่ะ ผมกด Command A นะฮะ เพื่อที่จะคุมทั้งหมด แล้วก็ผมจะ Command C Command V อันนี้ก็คือ copy แล้วก็ paste นะครับผม เป็นอย่างนี้ อ่ะ คราวนี้ผมจะลองดังสลับกับเบานะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ใช่ไหม นี่ ดังเบา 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 อย่างนี้นะฮะ ลองมาดูเทียบกับแบบนี้ แบบนี้คือดังทั้งหมดนะครับ เอ่อผมว่ามัน work มากกว่านะ ถามว่าทำไมแบบนี้ถึงไม่ work นะครับ คือ hi-hat เนี่ย ต้องรู้ก่อนว่า hi-hat มันจะอยู่ตรงนี้ของ อี คิว นะ ย่านสูงเนี่ย มันจะแข็งมาก เห็นปะคือยังไงคุณก็ได้ยินแน่ๆ คือย่านสูงแล้วมันก็อยู่สูงมาก หมายถึงว่ามันดังอะนะครับ ไม่งั้นคุณต้องลดความดังของมันมา ก็จะเป็นอย่างนี้ ใช้ได้นะครับผม แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการเล่นดังสลับกับเบาเนี่ยแหละ ทำให้มันดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับผม มันจะเรียกว่ามี dynamic ก็คือทำให้มันดูมีมิติอะไรมากขึ้นประมาณนี้ละกันนะ อ่า ผมอธิบายแบบนี้เนาะคราวนี้เอ่อผมลืมบอกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยคือการเขียน hi-hat เนี่ย สังเกตว่าทำไมผมถึงเขียนที่ ซี ห้า เพราะว่าเสียงมันมาที่ ซี ห้า ครับผม หมายถึงว่าอ่าผมจะอธิบายอย่างนี้นะ อยู่ในนี้ โอเค อันนี้คือ บี ดับเบิลยู บี Wave เจ็ด Hi-hat สามสิบสอง นะฮะ Hi-hat สามสิบสอง ตัวนี้ สังเกตว่าเสียง Original ของมัน เสียงต้นฉบับของมันเป็นอย่างนี้ คือตัวเดียวกับ ซี ห้า ผมจะไม่เขียนที่นี่ หรือว่านี่ ผมจะเขียนที่เสียงต้นฉบับของมันเลยก็คือ ซี ห้า นะครับผม เพราะว่าผมมีความเชื่อว่า Hi-hat เอ่อ หรือว่าจะเป็น drum kit อะไรก็ตามอ่ะ เขาคิดไว้ดีแล้วว่าคุณควรจะใช้ pitch ประมาณนี้ แล้วก็ pitch ประมาณนี้เนี่ย ความยาวของโน้ตควรจะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ drum kit แต่ละอย่างเนี่ย ควรใช้ให้ถูกแนวเพลง อย่างเช่น อันนี้เป็น บี ดับเบิลยู บี ใช่ไหม ก็ไปดูว่าโปรดิวเซอร์คนไหนใช้ drum kit ตัวนี้ แล้วเขาใช้ไปในแนวเพลงไหนนะครับ โปรดิวเซอร์ที่ใช้ drum kit ตัวนี้ก็จะเป็น Murder Beats มี เอ่อ Wonder Girl แล้วก็มีพวก Q Beats นะครับ สามคนนี้เท่าที่ผมรู้เขาใช้แนว trap นะครับผม แนว trap แบบ Atlanta trap เลย เพราะฉะนั้นผมก็ลองเอามาใช้แนว trap ดู คือเราจะไม่เอา drum kit นี้ไปใช้ในแนวแบบ อาร์ แอนด์ บี หรือว่า อี ดี เอ็ม นะครับ มันจะถามว่าใช้ได้ไหม มันใช้ได้แหละ แต่มันมี choice ที่ดีกว่านั้นในเพลง อาร์ แอนด์ บี กับ อี ดี เอ็ม นะครับผม อ่ะ ผมก็เลยเอามาใช้ใน ซี ห้า แล้วก็เป็นแนว trap นะครับ อันนี้เป็นแนวคิดว่าคุณควรจะใช้ให้ถูกลักษณะของ beat แล้วก็ใช้ให้ถูกลักษณะของโน้ต อ่ะ ประมาณนี้นะ คราวนี้ผมจะลองลบ สร้างช่องให้เขาเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยมันมีช่องว่างให้เขา เพราะว่าเสียง hi-hat อย่างที่ผมบอกมันอยู่ในย่านสูงอยู่แล้ว การที่คุณมีย่านสูงเยอะๆเนี่ยมันทำให้ พูดง่ายๆก็คือเสียงร้องลงยากนะครับ ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ อืม มันจะมีพื้นที่มากขึ้นให้เสียงร้องลงนะครับผม เออ มันจะดูน่าทำเพลงมากขึ้น แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง สังเกตว่าตรงเนี้ย ผมว่ามันได้ดีกว่านี้ สังเกตเลยไหมตรงเนี้ยเสียง snare ลง แล้วเสียง snare ลงเนี่ย ผมดันไปอยู่ที่เดียวกับเสียง hi-hat วิธีการแก้ก็คือผมอาจจะอย่างงี้ อ่ะ หลบมา ผมรู้ว่า snare มันลงตรงนี้ใช่ป่ะ ผมหลบมาอย่างงี้ ตรงนี้อาจจะได้นะ ถามว่าทำไมมันถึงดีกว่านะครับ อ่ะ อันนี้คือวิธีการคิดนะ ตรงเนี้ยเสียง snare ลงถูกป่ะ ตรงนี้เลยนะ เนี่ยห้องนี้นะฮะ แต่ตรงเนี้ยมันมีเสียงเมโลดี้ลง เสียงเมโลดี้เนี่ยมันมาทุกห้องแบบนี้ จึง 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 อย่างเงี้ย มันมาทุกแบบนี้นะครับผม คือถ้าเกิดว่าผมจะเอา hi-hat มาอยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะชนกับเสียงเมโลดี้ ถูกปะเนี่ย ลองดูนะ ลองดูนะ เข้าใจที่ผมพูดปะเสียงเมโลดี้อ่ะ แล้วยิ่งเมโลดี้มันเป็นเสียงสูงอ่ะ พอ hi-hat มันก็เป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงสูงด้วยถูกปะเพราะฉะนั้นมันชนกันนะ วิธีการแก้ของเราก็คือเราสามารถที่จะอย่างนี้ได้นะ กด pan ไปอย่างเงี้ย ให้ hi-hat มันอยู่ข้างๆ ให้เมโลดี้อยู่ตรงกลางใช่ป่ะ hi-hat อยู่ข้างๆ แต่ว่าเมื่อคุณมีเสียงสูงสองอย่างอ่ะ แล้วคุณเล่นในเวลาที่พร้อมกันอ่ะ มันจะทำให้เกิดเหมือนกับ เหมือนกับเวลาที่คนพูดแทรกอ่ะ เวลาที่สมมติผมพูดอยู่อย่างเงี้ย แล้วคุณพูดมา คนฟังงงว่ากูจะฟังใครดีวะ เนื้อปะมันมีเสียงสูงสองอย่างที่เราต้องประมวลผลพร้อมกัน มันก็เลยอาจจะไม่ work นะครับ มันอาจจะ work กว่าถ้าเกิดเราเอา hi-hat แบบนี้ ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย ผมจะคิดในหัวก่อนว่าผมอยากได้ hi-hat เป็นแบบไหน จึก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 อ่ะผมอยากได้แบบนี้ ผมก็ลองตามดู จึกจึกอ่ะผมกดตัว C นะ ตัว C ที่ทำให้มันเป็นคัตเตอร์อย่างนี้ แล้วก็ cut มาได้ นี่แบบนี้นะฮะ ผมจะได้จึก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  คิดในหัวก่อนว่าคุณอยากได้ hi-hat แบบไหน คือแต่ก่อนผมเป็นอย่างนี้นะ แต่ก่อนผมเขียนมั่ว เขียนแบบอย่างเงี้ย เขียนมั่วนะ อะไรอย่างเงี้ย แบบเขียนไปมั่วๆเลย แต่ผมคิดว่าการที่เรามีภาพในหัวให้ชัดก่อนว่าเราจะเอาทิศทางไหนกันแน่เนี่ย มันช่วยในเรื่องการคิดของเพลงมากๆ อ่ะผมอยากได้แบบเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยพอ hi-hat มันอยู่ติดกันใช่ป่ะ มันเริ่มมีความแข็งมากขึ้น สิ่งที่คุณทำได้ต่อไปนะครับ อ่ะลองดูมาที่ velocity ตัวนี้ velocity มันเท่ากันนะ ผมจะลองให้จากเบาไปดัง อ่ะตรงเนี้ยนะ ผมคิดไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถกดคลิกขวาตรงนี้ได้ คลิกขวาค้างไว้นะ แล้วคุณก็ลากมาอย่างนี้ ตามใจคุณ โอเค คราวนี้ผมอยากได้ hi-hat roll เยอะขึ้นนะครับผม ผมสามารถที่จะ command copy นี่คือ copy ถูกปะนี่ แต่ว่าผมอยากได้ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ hi-hat มันรัวนะครับผม ผมมากดตรงนี้ มันจะทำให้ยืดขยายได้นะครับผม อ่ะ ลองดูนะ สังเกตว่าถ้าเกิดผมวางตรงนี้กับวางตรงนี้คนละเรื่องกันนะครับ อันนี้เมโลดี้มันลงใช่ป่ะตรงเนี้ย ผมลองมาวางตรงนี้ ผมว่าอันเนี้ยมันดีกว่า เออสำหรับผมนะ ผมคิดว่าหลบเมโลดี้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันจะมีพื้นที่ให้เสียงร้องมากขึ้นนะ
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้อันนี้เป็นเทคนิคคร่าวๆของ Hi-Hat นะครับก็มีอีกเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าละกันนะครับผมสำหรับใครที่มีเทคนิคเกี่ยวกับ Hi-Hat ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับจะได้บอกเพื่อนๆด้วยเพราะว่าช่องผมเนี่ยก็เป็นช่องเกี่ยวกับดนตรีเนาะเพราะฉะนั้นคนที่ดูคนที่ subscribe เนี่ยก็จะเป็นคนดนตรีทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเกิดคุณรู้อะไรมาถ้าเกิดคุณมีเทคนิคอะไรก็อย่าลืมบอกเพื่อนๆด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ผม Boo Quincy ครั้งหน้าจะมากับกาแฟที่แรงอีกเช่นเดิมนะครับผม สวัสดีครับ